สวัสดีครับผม เอ็น หนึ่งหกแปด วันนี้จะมาสปอยในเรื่อง โซเจอร์ ขบวนรบโค่นจักรวาล เมื่อกองทัพต้องการทหารที่แกร่งและมีความพร้อมทางด้านร่างกายและจิตใจ และเป็นทหารอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด จึงมีโครงการฝึกนักฆ่าโดยฝึกจากคนจริงๆ และได้ผลลัพธ์เหนือความคาดหมายจากการฝึก จนสามารถปฏิบัติทุกภารกิจสำเร็จลงได้ และก่อนจะไปรับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผมขอคนละสักหนึ่งไลค์ พร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ทางกองทัพได้มีโครงการที่จะสร้างทหารรุ่นใหม่ขึ้นมา เพื่อที่จะต้องการให้ทหารกลุ่มนี้เป็นสุดยอดของสุดยอดทหาร โดยจะคัดเลือกเด็กน้อยที่สมบูรณ์ที่สุด เพื่อที่จะเข้ารับการฝึก เมื่อเด็กอายุครบได้หกขวบ ทางกองทัพก็เริ่มที่จะฝึกให้เด็กมีความก้าวร้าว และให้จิตใจของเด็กเหล่านี้มีแต่ความโหดเหี้ยม โดยบังคับให้เด็กดูหมาป่ารุมกัดกันจนเลือดกระจาย และได้ปลูกฝังเด็กๆเหล่านี้ว่า ทหารไม่มีความเมตตาปราณี เมตตาคือความอ่อนแอ ความอ่อนแอคือความตาย และทหารเกิดมาเพื่อฆ่า พอเด็กอายุได้แปดขวบ ทางกองทัพก็เริ่มที่จะฝึกให้เขาวิเคราะห์ ฝึกใช้สติปัญญาโดยใช้เกมต่อรูปในการฝึก พอเด็กอายุได้สิบสองขวบ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่จะฝึกสภาพร่างกาย ใครเข้มแข็งจึงอยู่รอด ส่วนใครที่อ่อนแอก็จะถูกฆ่าทิ้ง ในปีที่สิบหก ช่วงนี้กองทัพจะเริ่มฝึกให้เด็กใช้อาวุธปืน เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่สนามรบ พอถึงอายุ สิบเจ็ด ปี การฝึกก็สิ้นสุดลง และพอพวกเขาอายุได้ สามสิบแปด ปี พวกเขาจะได้รับภารกิจ โดยมีทอสหรือพระเอกของเรานี่แหละครับ เป็นผู้นำทีม และไม่ว่าเขาจะได้รับคำสั่งไปทำภารกิจอะไรก็ตาม เขาสามารถที่จะทำสำเร็จลุล่วงไปทุกภารกิจ และพอพวกเขาอายุได้ สี่สิบ ปี พวกเขาก็ได้มาประจำการที่ค่าย และในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่อยู่ในระหว่างสงครามอยู่ ก็คือสั่งให้ไปรบที่ไหน เขาก็จะต้องไป แต่ในตอนนี้วิวัฒนาการทางทหารก็ได้ก้าวหน้าไปมาก และลอบครูฝึกทหาร เขาก็ได้เข้ามาบอกกับผู้กองเชิดว่าผู้การเมทัมจะนำทหารชุดใหม่ของแกมา และผู้กองเชิดก็ได้เรียกเหล่าทหารที่เขาปกครองอยู่ทั้งหมดมายืนประจันหน้ากับเหล่าทหารของผู้การเมทัมผู้กองเชิดได้ถามผู้การเมทัมว่าทหารชุดใหม่ของคุณมันดียังไง ผู้กองเมทัมก็ตอบไปว่าทหารชุดใหม่ของผมถูกพัฒนาการในทุกๆด้านเท่าที่จะทำได้ คือทหารชุดเก่าของผู้กองเชิดถูกเลือกมาตั้งแต่เด็กเพื่อที่จะทำการฝึก ส่วนทหารชุดใหม่ของผู้การเมทัมได้ใช้การผสมผสานผลิตขึ้นมาจาก ดี เอ็น เอ ที่เกิดจากการปรับแต่งพันธุกรรม จึงทำให้ทหารชุดใหม่นี้ทรหดขึ้นตอบสนองดีขึ้นและแข็งแกร่งกว่าทหารของผู้กองเชิดและผู้การเมทัมก็ได้โม้สรรพคุณของทหารของเขาจนจบผู้กองเชิดได้ฟังดังนั้นก็หมั่นไส้ในสรรพคุณต่างๆที่โอ้อวดมาทั้งหมดประมาณว่าดูถูกเหยียบย่ำทหารรุ่นเก่าของเขาผู้กองเชิดจึงท้าผู้การเมทัมให้เลือกทหารมือหนึ่งของแต่ละฝ่ายมาสู้กันให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยว่าทหารของใครเหนือกว่ากันกันแน่ซึ่งทหารมือหนึ่งของผู้กองเชิดก็คือทอสพระเอกของเรานี่แหละครับทหารมือหนึ่งของผู้การเมทัมก็คือหกศูนย์เจ็ดและผู้นำทั้งสองฝ่ายก็ได้สั่งทหารของตนไต่ขึ้นไปบนโซ่เพื่อที่จะทำการต่อสู้กันบนนั้นในขณะที่ผู้การเชิดกำลังจะออกคำสั่งผู้การเมทัมก็ได้สั่งผู้การเชิดว่าให้ส่งทหารรุ่นเก่าของคุณขึ้นไปอีกสักสองคนพร้อมกับบอกผู้กองพร้อมกับบอกผู้กองเชิดว่าทหารของคุณกับทหารของผมนั้นมันคนละชั้นกัน ดูเหมือนว่าผู้กองเมทัมจะมั่นใจในทหารของตนมากๆเลยล่ะครับ ผู้กองเชิดก็ได้จัดให้ตามคำขอได้ส่งทหารมือดีขึ้นไปลุมอีกสองคน และการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น การต่อสู้ระหว่างสามลุมหนึ่งเป็นไปได้อย่างสูสี แล้วหกศูนย์เจ็ดก็ได้จัดการทหารมือดีทั้งสองตกโซ่ลงมาตาย และทอสก็ได้ใช้จังหวะนั้นเข้าจัดการกับหกศูนย์เจ็ดโดยการล็อกคอและกระชากลูกตาหกศูนย์เจ็ดออกมา ส่วนทางหกศูนย์เจ็ดเขาก็ไม่ยอม เขาก็ได้สลัดทอสจนหลุดพร้อมกับใช้ศอกตะบันไปที่หน้าของทอสจนทอสนั้นตกลงมาจากที่สูง แต่โชคดีที่ทอสนั้นตกลงมาบนร่างของเพื่อนทั้งสองที่นอนตายอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งในตอนนี้ทอสเขายังไม่ตายนะครับแค่หมดสติไปเท่านั้นเอง และการต่อสู้ครั้งนี้ หกศูนย์เจ็ด เป็นผู้ชนะ หลังจากการต่อสู้จบลงผู้กองเชิดและลูกน้องก็ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองแล้วครับว่าทหารมือหนึ่งอย่างทอสจะมาจบชีวิตลงในการต่อสู้ในครั้งนี้ ผู้การเมทัมจึงออกคำสั่งว่าให้นำร่างทหารที่ตายไปทิ้งให้ไกลที่สุด โดยนำร่างของทหารทั้งสามไปทิ้งที่ยานขยะและขณะที่ยานกำลังจะทิ้งขยะทอสก็ได้มีสติรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาพร้อมกับได้มองเห็นเพื่อนของตนที่นอนตายอยู่ข้างกายและยานนั้นก็ค่อยๆเริ่มที่จะทิ้งขยะ ทอสนั้นพยายามที่จะตะเกียกตะกายขึ้นมาบนที่สูงเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองนั้นถูกทิ้งลงไปข้างล่างแต่สุดท้ายเขาก็ทำไม่สำเร็จ เขาก็ได้ถูกทิ้งลงมาข้างล่างพร้อมกับขยะกองโตและตอนนี้เขาก็ได้ยืนอยู่บนกองขยะบนดาวอาร์เคเดีย ซึ่งดาวอาร์เคเดียเป็นดาวที่ใช้รองรับขยะจากทั่วทุกสารทิศ และทอสก็ได้มองเห็นเพื่อนมนุษย์ที่เดินอยู่ข้างล่าง ทอสจึงได้แอบเดินตามพวกเขาไป และเมื่อทอสได้ตามเข้ามาถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ทอสจึงได้รู้ว่ามีคนมากมายที่อาศัยอยู่บนดาวดวงนี้ และในขณะที่ทอสกำลังซุ่มดูผู้คนอยู่นั้น จู่ๆก็มีลมพายุลูกหนึ่งพัดทอสตกลงมาทำเอาเด็กๆที่อยู่ที่นี่มาลุมดูทอสกันใหญ่ และทอสก็ได้สลบลงอีกครั้ง หลังจากนั้นผู้คนที่อยู่บนดาวดวงนี้ต่างก็มาประชุมกันใหญ่ ในเรื่องที่ทอสมาถึงดาวดวงนี้ พร้อมกับถกกันไปกันมาว่าทอสมาดาวดวงนี้ได้ยังไง และมากันกี่คน ฮอปกี้เธอได้ตอบคำถามกับทุกคนไปว่า เขามาคนเดียวและไม่ได้มีใครตามเขามาด้วย ตอนเราพบเขา เขาก็ได้นอนหมดสติอยู่ ตอนนี้ซานด้าเมียของเมธก็กำลังดูแลเขาอยู่ ฮอปกินคนนี้ เธอเป็นผู้นำสูงสุดของที่นี่ และแน่นอนครับว่ามันก็มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในเรื่องที่จะช่วยทอสเอาไว้ ตัดมาที่ซานด้าตอนนี้เธอได้นำยามาป้อนให้กับทอสพร้อมกับสังเกตเห็นรอยสักที่ตัวและใบหน้าของเขา และเธอก็ได้มาเล่าให้กับสามีของเธอฟังว่า มีอักษรอยู่ที่ไหล่แล้วก็บนใบหน้าของเขา พอเมธได้ฟังดังนั้น เมธก็บอกซานด้ากลับไปว่าทอสเนี่ย เขาเป็นทหารอย่างแน่นอน หลายวันต่อมาอาการทอสก็เริ่มดีขึ้น และในขณะที่เขาร่วมทานข้าวบนโต๊ะกับคนที่นั่น คนในชุมชนต่างก็มองดูทอสอย่างประหลาดใจ ก็คือทอสเนี่ยกินจุมากเลยละครับ และการกินของทอสก็กินแบบทหารอีกด้วย ซึ่งแน่นอนครับว่าผู้คนไม่เคยเห็นคนกินจุขนาดนี้มาก่อน และสแนปผู้ที่อยู่ในชุมชน เขาก็ทนไม่ได้ครับ เขาก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วก็ได้ถามทอสไปว่า ผมไม่เข้าใจเลยว่าคุณมาที่นี่ได้ยังไง คุณคงไม่ได้หนีทหารมาหรอกนะ ทอสก็ได้ลุกขึ้นแล้วก็พูดว่าเปล่าครับ ผมถูกแทนที่ด้วยทหารที่ดีกว่าครับ ตัดฉากมาที่กองทัพตอนนี้ผู้การเมทัมก็ได้มีคำสั่งออกมาว่าจะให้ทหารชุดใหม่ของตนออกสำรวจดาวอาร์เคเดีย ผู้กองเชิดก็ได้ออกความคิดเห็นว่าถ้าพวกเราไปเจอคนที่ดาวดวงนั้นล่ะ แล้วพวกเขาต่อต้านเราเราจะทำยังไง ผู้การเมทัมก็พูดขึ้นว่าคงไม่เจอหรอก แต่ถ้าเจอจริงๆก็ถือว่าเขาเป็นศัตรูหรือว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามกับพวกเรา เราก็จะจัดการพวกมันให้สิ้นซากไปเลย ถือว่ามีจิตใจที่โหดเหี้ยมเป็นอย่างยิ่ง ตัดมาที่ดาวอาร์เคเดียอีกครั้ง ซานด้าเธอก็ได้พาทอสมาปลูกผัก ทันใดนั้นมีงูพิษตัวหนึ่งเลื้อยมาจากไหนก็ไม่รู้ ซานด้าก็เลยจัดการโดยจามไปที่หัวของงูพิษ แล้วเธอก็ได้บอกกับทอสว่าคุณต้องระวังงูพวกนี้ให้ดีนะ พวกมันเป็นสัตว์ที่มีพิษร้ายแรงมาก มันเคยกัดลูกของฉันทีนึง พิษของมันทำให้เขาเกือบตายเลยทีเดียวและพิษร้ายของมันตอนนี้ทำให้ลูกชายของฉันพูดจาไม่ได้จนถึงทุกวันนี้หลังจากทั้งสองปลูกผักเสร็จทันใดนั้นก็มีพายุทรายพัดมาอย่างแรงพายุลูกนี้ก็ได้พัดจิมมี่ไปติดที่เครื่องปั่นยักษ์แต่โชคดีที่จิมมี่ได้ผูกเชือกไว้กับตัวก่อนหน้านี้แล้วและเพื่อนๆทุกคนต่างก็ช่วยกันดึงเชือกเพื่อที่จะช่วยจิมมี่เอาไว้แต่ดึงยังไงก็ดึงไม่ไหวเพราะพายุนั้นแรงมากและทอสก็ได้มาช่วยอีกแรงจึงสามารถที่จะดึงร่างของจิมมี่กลับมาได้และพอช่วยจิมมี่ได้สำเร็จพายุก็ได้หยุดลงจิมมี่ก็ได้รอดตายอย่างหวุดหวิดเลยล่ะครับและทุกคนก็ดีใจมากที่มีโอกาสได้ช่วยเพื่อนของเขาเอาไว้ได้แต่ทุกคนดีใจได้ไม่นานก็ถึงกับหน้าซีดที่เห็นทอสยืนถือปืนอยู่ข้างหน้าเมธจึงได้ไปขอปืนคืนจากทอสแต่ทอสเหมือนจะไม่ให้ ตอนนี้หน้าเขานิ่งมากเลยล่ะครับไม่ได้พูดจาอะไร ทุกคนเห็นอารมณ์ของทอสในตอนนั้นเหมือนกับว่าทอสจะฆ่าพวกเขาให้ตายทั้งหมดกังวลเป็นอย่างมากแต่สุดท้ายทอสก็ได้คืนปืนให้กับแมททุกคนจึงโล่งใจกลับมายิ้มได้อีกครั้งและก่อนจะเดินจากไปจิมมี่ก็ได้เดินมาตบไหล่ทอสพร้อมกับพูดขอบคุณเขาไปที่ได้ช่วยชีวิตเขาไว้แต่ทอสก็นิ่งอีกแล้วครับเหมือนกับว่าเขาเองนั้นไม่มีความรู้สึกรู้สาอะไรอย่างนั้นเลยตลอดเวลาที่ทอสอยู่ที่นี่เขาก็เริ่มดีขึ้นเริ่มจะมีความรู้สึกมากขึ้นคือเปลี่ยนไปในทางที่ดีแล้วครับทอสได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเขาได้เห็นรอยยิ้มได้เห็นความรักของหญิงชายเห็นความอ่อนโยนและความเมตตาของคนที่นี่ซึ่งมันช่างแตกต่างมากจากสิ่งที่เขาได้เรียนรู้แล้วก็ถูกฝึกมาและในขณะที่เขากำลังหั่นผักช่วยซานด้าอยู่นั้นทอสก็ได้ทำมีดบาดนิ้วตัวเองจนเลือดออกทอสก็ไม่รู้สึกเจ็บครับก็ได้หั่นไปเรื่อยๆจนซานด้าหันมาเห็นว่านิ้วของทอสมีเลือดออกเธอก็ได้นำผ้ามาห้ามเลือดที่นิ้วของเขาเอาไว้พร้อมกับถามทอสว่านี่คุณการเป็นทหารนี่มันเป็นยังไงคุณไม่รู้สึกเจ็บหรือรู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอทอสเขาก็ตอบกับซานด้าไปว่ากลัวผมรู้สึกกลัวการถูกลงโทษ และกลัวอยู่ตลอดเวลาพอซานด้าเธอได้ฟังเช่นนั้นเธอก็รู้สึกสงสารทอสมากๆเธอจึงได้กอดไปที่ทอสทอสเมื่อถูกซานด้ากอดเขาก็ตัวสั่นเหมือนกับเจ้าเข้าเลยทีเดียวคือประมาณว่าทอสไม่เคยเจอผู้หญิงที่มากอดเขาเพราะทั้งชีวิตของเขามีแต่สงครามและความรุนแรงและความรู้สึกเช่นนี้เป็นความรู้สึกแรกของเขาเลยก็ว่าได้พอตกค่ำผู้คนในชุมชนต่างก็สนุกสนานกับงานปาร์ตี้คริสต์มาสทอสได้แอบดูทุกคนมีความสุขอยู่บนหลังคาคนเดียวและแน่นอนครับสิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนเช้าวันต่อมาจิมมี่ก็ได้นำผ้าพันคอสวยมาฝากกับซานด้าเพื่อที่จะให้ซานด้านำไปมอบให้กับทอสเพื่อเป็นการขอบคุณที่ได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ ซานด้าก็ได้บอกกับจิมมี่ว่าคุณควรจะไปมอบให้เขาเองดีกว่านะและในตอนนี้ทอสก็ได้ฝึกการต่อสู้อยู่ทำเอาเด็กหลายๆคนนั้นกลัวทอสกันใหญ่เลยละครับและในขณะทอสที่กำลังฝึกชกถังเหล็กอยู่นั้นในหัวของเขาก็นึกถึงแต่เรื่องของสงครามเรื่องการใช้ความรุนแรงและเรื่องการฆ่าและตอนนี้จิมมี่ก็ได้เข้ามาหาทอสเพื่อที่จะนำผ้าพันคอมาให้แต่ภาพในหัวของทอสคิดว่าจิมมี่เป็นข้าศึกเขาก็ได้จับจิมมี่บีบคอจนเกือบจะโดนล้อยักษ์ทับหัวแต่พอทอสได้สติเขาก็ได้ดึงจิมมี่ออกมาทันแต่จิมมี่ตอนนี้ถึงกับหมดสติไปเลยละครับผู้คนที่เห็นเหตุการณ์ในเวลานั้นต่างก็กลัวทอสกันหมดที่ทอสทำกับจิมมี่แบบนี้และเมื่อทอสตื่นขึ้นมาอีกวันลูกชายของซันด้ากับแมทก็ได้เข้ามาเล่นกับทอสพอเจ้าเด็กน้อยกำลังจะเดินจากทอสไปทันใดนั้นก็มีงูพิษได้เลื้อยเข้ามาดักหน้าเด็กน้อยคนนี้เมื่อทอสเห็นเช่นนั้นเขาก็ไม่รอช้าเขารีบจับงูพิษทันทีและทอสก็พยายามสอนเด็กน้อยให้จัดการกับงูพิษด้วยตัวเองโดยสอนประมาณว่าใช้รองเท้าฟาดไปที่หัวมันให้ตายและในเวลานั้นแมทกับซันด้าก็ได้มาเห็นเหตุการณ์พอดีแมทจึงได้ใช้เหล็กแหลมจัดการไปที่งูทันที และแมทได้ตำหนิทอสว่านี่ทอสคุณทำอะไรของคุณอยู่ลูกของฉันอาจจะโดนงูพิษกัดตายได้นะก็เป็นธรรมดาของพ่อแม่นะครับมีความห่วงห่วงลูกเป็นธรรมดาแม้แต่ซานด้าเองก็คิดว่าทอสกำลังปล่อยงูจะให้กัดลูกของตน ทั้งที่ทอสคอยดูแลและสอนวิธีการจัดการกับงูให้ต่อมามีการประชุมในชุมชนก็มีมติจากที่ประชุมว่าทุกคนเห็นตรงกันว่าจะไม่ให้ทอสอยู่ที่นี่เพราะทอสอาจจะเป็นอันตรายกับเด็กๆและผู้คนในชุมชนได้ฮอตกินหัวหน้าชุมชนจึงได้พูดว่าให้ทอสออกจากชุมชนนี้ไปซะเมื่อทอสรู้ตัวว่าตัวเองนั้นกำลังจะถูกเนรเทศออกจากชุมชน ทอสถึงกับน้ำตาคลอเบ้านี่ก็เป็นครั้งแรกของทอสที่มีความรู้สึกเสียใจ ทอสได้แอบนั่งร้องไห้คนเดียวอย่างน่าสงสารในวันต่อมาขณะที่แมทกับซานด้ากำลังหลับลึกอยู่นั้นอยู่ๆก็มีงูพิษตัวหนึ่งเลื้อยมาที่แมทหวังจะกัดเขาและแล้วหนูน้อยลูกของเขาก็ได้มาช่วยเหลือแม่กับพ่อเอาไว้ โดยการใช้รองเท้าฟาดไปที่งูจนตาย พอแมทกับซันด้าได้เห็นการกระทำของลูกชายของตนก็รู้ทันทีว่าพวกเขาเข้าใจทอสผิดซะแล้ว แมทจึงรีบไปตามหาทอสเพื่อที่จะให้เขากลับมาพร้อมกับซันด้าก็ไปบอกกับทุกคนว่าพวกเราเข้าใจทอสผิดไปและเมธก็ได้ตามมาเจอทอสจนได้เมธรีบเข้าไปหาทอสและพูดขอโทษทอสทันทีทอสพวกเราผิดไปแล้วยกโทษให้เราด้วยที่ไล่คุณออกมาและในเวลานั้นยานของผู้การเมนทัมก็มาถึงพอดี ยานได้ลอยลำอยู่บนหัวของทอสและเมธเมธคิดว่ายานนี้จะมาช่วยตนและพวกเขา เมธจึงได้พยายามร้องเรียกออกไปแต่ทอสก็ได้ห้ามเมธเอาไว้พร้อมกับให้ตามเข้ามา และเมื่อยานลงจอดผู้การเมทัมก็ได้ออกคำสั่งให้ทหารกวาดล้างผู้คนบนดาวอาเคเดียให้หมดเหล่าทหารประมาณ ยี่สิบ คนและรถเกราะเหล็กสองคันก็ได้ออกปฏิบัติการกวาดล้างคนบนดาวโดยมี หกศูนย์เจ็ด เป็นผู้นำทีมซึ่งทางกองทัพก็ได้พุ่งตรงไปที่ชุมชนในเวลาเดียวกันทางกองทัพก็จะไล่แม็กกับทอสมาจนได้ หกศูนย์เจ็ด เมื่อเห็นข้าศึกในเรดาร์เขาก็ยิงใส่เมธและทอสอย่างไม่หยุดการยิงระเบิดในครั้งนี้ทำให้เมธถึงกับขาขาดและทอสก็พยายามจะช่วยเมธพร้อมกับพาเมธมาหลบที่เสาแม่เหล็กเพื่อที่จะให้เรดาร์รถเกราะจับสัญญาณไม่ได้ฮอปกี้ผู้นำชุมชนก็รีบออกมาเพื่อที่จะประจันหน้ากับกองทัพหวังจะเจรจาแต่สุดท้ายฮอปกินก็โดนกองทัพยิงอย่างไม่ลังเลอะไรเลยครับและการล้างบางก็เริ่มต้นขึ้นเหล่าทหารที่เดินเท้าก็ได้เข้ามายิงคนในชุมชนอย่างโหดเหี้ยมและทอสก็ได้เข้ามาจัดการกับเหล่าทหารเดินเท้าไปสามศพโดยการจัดการกับเหล่าทหารชุดใหม่นี้ต้องบอกเลยครับว่าทอสเนี่ยมีความเหนือชั้นกว่าจริงๆตัดฉากมาที่ผู้กองเมทัมตัวโกงของเรื่องตอนนี้ผู้การเมทัมก็รู้สึกหวั่นๆที่ทหารมือดีของเขาถูกจัดการโดยทอสพวกเขายังไม่รู้เลยครับว่าเป็นทอสแต่เขาคิดว่าต้องมีมือดีหลายคนอย่างแน่นอนในชุมชนนี้ไม่อย่างนั้นคงจัดการทหารมือดีของเขาไปไม่ได้ผู้กองเชิร์ตหัวหน้าของทอสได้แนะนำผู้การเมทัมว่าให้ถอนทหารทั้งหมดออกมาเพื่อที่จะมาเอาอาวุธหนักและรอให้ค่ำแล้วค่อยสั่งให้บุกโดยใช้อาวุธหนักอีกทีผู้การเมทัมก็เห็นด้วยในความคิดนี้จึงได้สั่งให้ทหารทั้งหมดถอนกำลังมาที่ยานแล้วค่อยบุกอีกทีทางฝั่งของทอสก็ไม่น้อยหน้าได้จัดเตรียมอาวุธใหญ่เพื่อที่จะกำจัดกับทางกองทัพเหมือนกันแล้วซันด้าก็ได้เข้ามาถามกับทอสว่าแม้สามีของเธอได้ถูกฆ่าทิ้งแล้วใช่ไหม ทอสเหมือนเขาจะตอบว่าใช่แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกไปและเขาก็ได้เริ่มพรางตัวพร้อมที่จะจัดการกับทหารชุดใหม่ ซันด้าเธอก็ไปช่วยทอสแล้วก็ถามทอสไปว่าทหารทำแบบนี้ทำไม และมีอะไรที่เธอพอจะช่วยได้บ้างทางทอสก็ตอบกลับไปว่า คนพวกนั้นแค่ปฏิบัติตามคำสั่งมันเป็นหน้าที่ของพวกเขาและทอสก็ปฏิเสธความช่วยเหลือจากซันด้า โดยบอกไปว่าทหารต้องสู้กับทหารเท่านั้นและในตอนนี้ทหารที่เหลือมีแค่สิบเจ็ดคนเท่านั้นเองก่อนที่ทอสจะออกไปจัดการกับทหารเหล่านั้นซันด้าเธอก็ถามทอสอีกไปว่าทหารมีตั้งสิบเจ็ดคนแล้วคุณจะสู้เขาได้ยังไงและทอสก็ตอบด้วยประโยคที่คลาสสิกว่าผมจะเอาชีวิตของมันให้หมดทุกคนครับพอทอสพูดจบเขาก็ได้ออกมาเตรียมตัวเพื่อที่จะประจันหน้ากับทหารชุดใหม่ทันที และกองทัพทหารชุดใหม่ก็บุกเข้ามาทอสที่แอบซุ่มอยู่เท่านั้นเขาก็ไม่ได้รอช้าแอบยิงไปสองศพหลังจากที่ทหารถูกยิงไปสองศพหัวหน้าที่อยู่ในยานก็ได้ออกคำสั่งบอกหกศูนย์เจ็ดว่ามุ่งตรงไปที่ชุมชนส่วนทหารที่เหลือก็ได้ไปจัดการกับคนที่ซุ่มยิงอยู่ เมื่อได้รับคำสั่งพวกเขาก็เริ่มปฏิบัติทันทีและทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนของทอสที่จะไล่เก็บไปทีละคนทีละคนด้วยความที่ทอสไม่มีกำลังมีเพียงเขาคนเดียว จึงไม่สามารถที่จะประจันหน้ากับเหล่าทหารชุดใหม่ได้ทอสได้จัดการกับทหารชุดใหม่ทีละลายทีละลายแล้วก็ได้นำทหารที่ตัวเองฆ่ามาเป็นหุ่นเชิดเพื่อเป็นกับดักเมื่อกับดักของเมื่อกับดักของทอสทำงานเหล่าทหารคิดว่าเป็นคนจริงๆก็ได้ซุ่มยิงอย่างไม่หยุดไปที่หุ่นเชิดที่เป็นกับดัก แต่พอมาดูใกล้ๆกลับไม่ใช่ดันเป็นศพทหารของเพื่อนตัวเอง แล้วทอสก็ได้จัดการกับทหารกลุ่มนี้โดยใช้ระเบิดที่เตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว และเมื่อเขาบอมทหารชุดนี้ได้สำเร็จทอสก็ได้ผูกตัวเองไว้กับที่ที่มั่นคง ใช่แล้วครับพายุทรายกำลังจะมานั่นเอง และเมื่อพายุทรายมาเหล่าทหารที่ว่าแน่ก็ไม่เหลือแม้แต่คนเดียวและเมื่อพายุทรายสงบลงทอสก็ได้จัดการกับทหารที่อยู่ ในรถเกราะเหล็ก พร้อมกับได้ชิงเอารถเกราะเหล็กมา และได้มุ่งตรงไปที่รถเกราะเหล็กอีกคันทันที ทางหกศูนย์เจ็ดที่กำลังคุมรถเกราะเหล็กอีกคันหนึ่งอยู่นั้นตอนนี้เขาก็ถล่มยิงชุมชนอย่างเลือดเย็นและทอสก็ได้ขับรถเกราะเหล็กอีกคันชนรถเกราะเหล็กของหกศูนย์เจ็ด จนตกเหวระเบิดไปทำให้ทหารที่อยู่รอบๆรถเกราะได้ตายอย่างระเนระนาดและทอสก็ได้วิทยุไปบอกคนที่ยานว่า ทหารพวกนี้มันล้าสมัยจริงๆทำเอาผู้การเมทัมตัวโกงพูดไม่ออกเลยล่ะครับและตอนนี้ผู้การเมทัมก็ไม่มีทางเลือกมากนักเขาจึงสั่งให้ผู้กองเชิร์ตนำนิวเคลียร์มาจุดชนวนเพื่อทำลายดาวดวงนี้ไปซะตัดฉากมาที่รถเกราะเหล็ก ดูเหมือนว่าหกศูนย์เจ็ดเขายังไม่ตายแต่บาดเจ็บเอาการอยู่ หกศูนย์เจ็ด ตัดสินใจใช้ยากระตุ้นร่างกายเพื่อทำให้ร่างกายเขาอยู่รอดและแข็งแกร่งขึ้นมาอีกครั้งตอนนี้ทอสก็ได้พาเด็กๆและคนในชุมชนที่ยังรอดอยู่ไปที่ยานที่ชิงเอาไว้ได้แต่ยังไม่ถึงไหนทอสก็ได้เจอกับคู่ปรับเก่าก็คือหกศูนย์เจ็ด ซึ่งตอนนี้เป็นการเผชิญกันระหว่างทอสกับหกศูนย์เจ็ดเป็นครั้งที่สองเมื่อทั้งคู่ได้พบกันอีกครั้งทั้งคู่ก็ไม่รอช้ารีบเข้าต่อสู้กันทันทีตัดฉากมาที่ผู้กองเมทัมเขาก็ได้สั่งให้ทหารนำนิวเคลียร์ออกมาติดตั้งเพื่อที่จะจัดการระเบิดดาวดวงนี้เพราะเขาไม่มีทางเลือกอีกแล้ว แล้วก็ตัดมาที่ทอสกับหกศูนย์เจ็ดอีกครั้งตอนนี้ทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตายเรียกได้ว่าครั้งนี้ทอสกับหก ศูนย์เจ็ด ต่อสู้กันอย่างสูสีเลยทีเดียว และในที่สุดทอสก็ได้จัดการกับ หกศูนย์เจ็ด ลงได้ แต่ทอสก็ยังไม่จบเท่านี้ เขาได้ตามไปหักคอเพื่อให้มั่นใจว่า หกศูนย์เจ็ด นั้นตายแล้วจริงๆ และหลังจากที่ทอสได้จัดการกับ หกศูนย์เจ็ด เสร็จ ทอสก็ได้นำพาเด็กและผู้คนที่รอดชีวิตมาที่ยานจนได้ ไลลี่ที่กำลังจะติดตั้งระเบิดอยู่นั้น เมื่อเขาเห็นทอสเขาก็ได้รีบทำความเคารพทันที ใช่ครับ ไลลี่เป็นทหารคนสนิทของทอส ส่วนผู้บังคับบัญชาที่อยู่ในยาน ตอนนี้ก็ได้ถกเถียงกันใหญ่ครับว่าทางผู้การเมทัมต้องการที่จะเอายานขึ้นเดี๋ยวนี้ และทิ้งทหารชุดเก่าไว้ที่นี่ แล้วก็ระเบิดให้ตายให้หมด แต่ผู้กองเชิดก็ไม่ทำตามคำสั่ง เพราะทหารรุ่นเก่าเป็นทหารของเขา และผู้การเมทัมเขาก็ได้ยิงผู้กองเชิดทันที โทษฐานที่ไม่ฟังคำสั่งเขา และในขณะที่ผู้การเมทัมและพรรคพวกของเขากำลังจะนำยานขึ้นเหล่าทหารชุดเก่าได้จับตัวทั้งสามออกมาจากห้องควบคุมยาน พอผู้การเมทัมเขาได้เห็นทอสอีกครั้ง ด้วยความกลัวถึงกับฉี่ราดเลยครับ เยี่ยวแตกพร้อมกับพูดร้องขอชีวิตกับทอสและทอสเขาก็ไม่ฟัง ทอสให้สั่งให้ลูกน้องโยนเขาทั้งสามออกไปจากนอกยานทันที ใช่ครับตอนนี้ทอสเขาใหญ่ที่สุดในยานแล้ว และเมื่อนำทั้งสามทิ้งไว้นอกยาน ทอสก็ได้นำยานขึ้นทันที แล้วทั้งสามก็ได้วิ่งไปที่นิวเคลียร์เพื่อที่จะยกเลิกคำสั่งระเบิด แต่แล้วพวกเขาก็ดันลืมรหัสซะงั้น และเมื่อกดรหัสผิด ระเบิดก็ได้ทำงานทันที ทำเอาทุกคนในยานเกือบจะไม่รอดในการระเบิดในครั้งนี้ แต่ท้ายที่สุดทอสกับไดดี้ก็ได้นำยานออกมาจากดาวดวงนั้นอย่างปลอดภัยจนได้ ในขณะที่ทอสกำลังคุยเรื่องเส้นทางกับลูกน้องเขาอยู่นั้น เจ้าเด็กน้อยลูกของซันด้าก็ได้เดินเข้ามาหาทอสพร้อมกับชูแขนสองข้าง เพื่อเป็นสัญญาณว่าอุ้มเขาหน่อย และเมื่อทอสอุ้มเด็กน้อยขึ้นมาบนอ้อมกอดของเขาทำเอาลูกน้องของทอสถึงกับต้องประหลาดใจ เพราะทอสที่เขารู้จักเขาโหดเหี้ยมมาก มีจิตใจด้านชาไม่มีความรู้สึกใดๆทั้งสิ้น แต่มาวันนี้ทอสกลับเปลี่ยนไป ทอสมีความรู้สึกมากขึ้น มีจิตใจอ่อนโยนมากขึ้น และมีจิตวิญญาณที่เป็นมนุษย์มากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เขาเปลี่ยนไปก็คือสังคมที่ดีนั่นเอง และเขาก็พาเด็กไปชมดูดาวในจักรวาล แล้วหนังก็ตัดจบลงไปครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ จากเด็กที่ผ่านการฝึกจนไร้ซึ่งความรู้สึกใดๆ นอกจากการฆ่า แต่พอเขาได้เจอกับสังคมใหม่ โลกใบใหม่ ที่เขาไม่เคยได้พบเห็น จนทำให้เขาได้รู้ว่านอกจากการฆ่าฟันแล้ว ในโลกแห่งความจริงอีกฝั่งหนึ่งยังมีความรัก ความเมตตา และความห่วงหาอาทรอีกมากมาย จึงทำให้เขาคนนี้ได้เปลี่ยนจากคนที่ไร้ความรู้สึกกลายมาเป็นคนที่อ่อนไหวต่อสภาพแวดล้อมได้เหมือนกัน ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมจนจบ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม มีความเห็นอะไรก็เมนไว้ที่ใต้คลิป สำหรับวันนี้ผม เอ็น หนึ่งหกแปด ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ